เจริญพร ยามบ่าย นะวันพระ นะแรมสิบสี่ค่ำ นะเราก็จะมาใช้เวลา ภาคบ่าย ปฏิบัติร่วมกันนะ เหมือนเดิมทุกวันพระ แล้วเราก็จะปฏิบัติ เป็น นะเป็นส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่เราก็จะ อยู่กับจิตใจของตนเอง นะธรรมะ นะที่ เราได้ยินได้ฟังมานะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง นะเป็นเพียง ตำรับตำราที่บันทึกกันเอาไว้ เป็นแผนที่ เป็นแนวทาง นะก็เป็นสิ่งที่จำเป็น นะเราจำเป็นที่จะต้อง มีแผนที่ นะที่ ถูกต้อง นะเพื่อที่เราจะได้ เวลา ก้าวเดินต่อไปเนี่ย มันจะได้ไม่หลงทาง ไม่ออกนอกเส้นทาง นะเพื่อที่ว่าเราจะได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลา นะแต่ธรรมะที่ สำคัญที่สุด นะต้องเป็นธรรมะ ที่เกิดขึ้น ในจิตใจของตัวเราเอง นะเรามีประสบการณ์ ด้วยตนเอง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีล นะในเบื้องต้น นะถ้าเกิดเราได้เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมานะเราหลายคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์ ได้ ประจักษ์แจ้งด้วยตนเองแล้วว่า เวลาเราตั้งใจ สำรวมระวังรักษาศีลให้ดีเนี่ย นะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ สัตว์มีชีวิต ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายต้องได้รับความทุกข์เดือดร้อนเนี่ย มันสบายนะ มันไม่ต้องคอยกังวล นะ ไม่มีการสร้าง กรรม สร้างวิบากกรรมที่จะต้อง มาคอยชดใช้กันในภายหลัง ตลอดจนถึงจิตใจ เวลาที่ไม่ได้ทำผิด ไม่ได้พูดผิด ไม่ได้คิดผิดเนี่ย นะ มันเป็นจิตใจที่เป็นปกติ นะ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้น เบิกบานผ่องใสอะไรมากมาย นะ แต่ใครก็ตามที่รักษาศีลได้ดีเนี่ย นะ จิตใจจะอยู่ในสภาวะปกติ เพราะว่าศีลแปลว่าปกติ นะ ซึ่ง ก็ปกติก็คือเฉยๆ นะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะ ไม่เกรงกลัวว่าใครก็จะมาทำอะไรตนเอง นะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำให้ใคร ต้อง มีความเจ็บแค้นน้ำใจอะไร นะ สภาวะจิตที่เป็นปกตินี้นี่แหละ นะ คือสภาวะที่ เป็นพื้นฐานของมนุษย์ นะ มนุษย์ที่แปลว่า สัตว์ผู้มีใจสูง นะ มนุษย์เราเนี่ย แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็ตรงที่ เราสามารถยกระดับจิตใจให้สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานได้ นะ ไม่ได้ทำความ ไม่ได้ทำตามความต้องการของ สัญชาตญาณ โดยไม่คิดถึงหลักของคุณธรรม นะ ความเป็นมนุษย์มันต่างกันกับสัตว์เดรัจฉานตรงนี้ นะ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยหลายชนิดก็ ประกอบนะ กรรมโดยที่ตัวเองก็ไม่ทันรู้ตัว นะ อย่างเสือเนี่ยนะ มันก็ต้องล่าสัตว์ฆ่าสัตว์เพื่อมาเป็นอาหาร มันไม่สามารถคิดได้ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่ามันเป็นการกระทำกรรมที่ไม่ดี ปาณาติบาต นะ แต่มนุษย์เรา ยกระดับตรงนี้ขึ้นมานะ เราเลือกได้ นะ เลือก ว่าจะทำหรือไม่ทำ นะ ว่าอะไรที่มันทำแล้ว ผิด นะผิดต่อตนเอง ผิดต่อความรู้สึกของตนเอง นะก็จะไม่ทำ นะแล้วก็พัฒนาขึ้นไปให้มันละเอียดขึ้นไปนะจากศีลในระดับเบื้องต้น นะมันก็จะสูงส่งขึ้นเป็นในระดับที่ละเอียดลงไป นะแม้กระทั่งนะถ้าปฏิบัติไปจริงๆต่อเนื่องนานๆเนี่ย นะแม้ในระดับความคิดก็จะไม่คิดร้ายกับใคร นะไม่คิดที่จะทำให้ใครต้องเดือดร้อนเลยนะเพราะว่ามัน มันกลายเป็น อุปนิสัย กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ก็เรียกว่าเราได้มีประสบการณ์กับตนเอง ว่าศีลนี่แหละนะเป็นเครื่อง รักษาให้ตัวเราเอง เป็นปกตินะไม่ต้องเดือดร้อน ทีนี้เราก็ก้าวต่อมาคือการพัฒนา ให้จิตใจมันเข้มแข็งขึ้น นะจิตใจของพวกเราทุกคนเนี่ย นะมันจะเข้มแข็งขึ้นมาได้ นะก็ต้องอาศัย การฝึกฝน นะโดยปกตินะถ้าไม่ฝึกเลย นะปล่อยไปตามอำเภอใจ ปล่อยไปตามความเคยชิน นะจิตใจมันจะแส่สายออกไปภายนอก นะมันจะส่งไปตามช่องทางต่างๆที่มันไปเกี่ยวข้อง นะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเป็นช่องทาง <coughs> ให้จิตของเรานั้น มันกระจายออกไป นะเวลาที่จิต ออกไปภายนอก นะทุกขณะจิตที่ส่งออกไปภายนอก นะจิตใจเสียพลัง นะเสียความตั้งมั่นของจิต นะเพราะว่ามันมันกระจายออกไป ทีนี้ถ้าเรา ท ทีนี้ถ้าเราเริ่มมาฝึกนะมาฝึก หยุดการส่งออกไปภายนอก นะด้วยการมีสติ นะแล้วก็กลับมานะสติระลึก ระลึกให้ทันจิตของตนเอง โดยมีจุด เป็นเครื่องกำหนดเป็นเหมือนหมุดเอาไว้ นะเป็นเสาปักเอาไว้ นะซึ่งเราจะใช้ลมหายใจ นะลมหายใจตามธรรมชาติของเรานี่แหละ นะเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ปักเอาไว้ ให้สติ ระลึกอยู่กับลมหายใจ ทุกครั้งที่จิตเผลอออกไปคิดนึกปรุงแต่ง เราก็ พาเขากลับมานะระลึกได้เมื่อไหร่ ก็พาเขากลับมานะ กลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักของเรานะคือลมหายใจนี้ แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆนะอยู่อย่างต่อเนื่อง ให้จิตของเรามันอยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจตามธรรมชาติ นะให้จิตนั้นค่อยๆซึมซับ ปรับเปลี่ยนอุปนิสัยความเคยชินที่จะส่งออกไปภายนอก ให้มันกลับมานะอยู่ที่บ้านของเขา อยู่กับร่างกาย อยู่กับลมหายใจ นะอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้นี่แหละนะ นี่คือการฝึกให้จิต รวมตัวเข้ามา ฝึกให้จิต กลับมาสะสมพลังของตัวเอง นะใครที่เคยฝึกหรือฝึกมาต่อเนื่องยาวนานพอสมควร ก็จะเริ่ม รับรู้สัมผัสได้ถึง พลังของจิตที่มีมากขึ้น เข้มแข็งขึ้น นะตั้งมั่น เมื่อจิตเริ่มมีพลัง นะตั้งมั่นเข้มแข็ง ก็จะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นเนี่ย มันมี ความ เชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น นะมันมีพลังอยู่ในใจ เรียกว่า มีพลังชีวิต นะซึ่ง ถ้าไม่ฝึก ไม่มีการพัฒนาสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่าโดยเนื้อตัวของการใช้ชีวิตของ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ย นะมันเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม นะชีวิตของพวกเราทั้งหลายลองทบทวนดู นะส่วนใหญ่เราปล่อยจิตปล่อยใจออกไปใช่ไหม เราปล่อยจิตปล่อยใจให้มันเป็นไปตามความเคยชินเก่าๆนะปล่อยไปตามช่องทางต่างๆนะ เห็นอะไร เราก็ ส่งออกไปภายนอกทางตา ไปมองไปดู แล้วก็ปรุงแต่งเป็นความชอบและไม่ชอบ เจอ ได้ยินเสียงอะไร ก็ส่งจิตออกไป ฟังแล้วก็ปรุงแต่งเป็นความชอบและไม่ชอบ เวลาชอบก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนานๆ เวลาไม่ชอบ ก็อยากที่จะ หนีมัน หรืออยากที่จะ ทำให้มันหายไป นะ ก็เกิดปฏิกิริยา ติดลบ เกิดปฏิกิริยาแสวงหาอยู่ตลอดเวลา นะ เวลาจิตมันวิ่งแสวงหา อารมณ์ที่มันชอบมันพอใจ หรือเวลาจิต อยากจะหนี อยากจะต่อต้านกับอารมณ์ที่ไม่ชอบไม่พอใจ มันเป็นเวลาที่จิตเสียพลังทั้งสิ้นนะ มันเหนื่อย มัน มันเรียกว่า มันใช้พลังจิตมากนะ ในการที่จะต้องไปทำแบบนั้น และคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะ เพียงแต่ว่า รุนแรงหรือเบาเท่านั้นเอง มากหรือน้อยนะ แต่เป็นอยู่ตลอดเวลา นะ จิตวิ่งไปวิ่งมา เดินหน้าถอยหลัง นะ กลับไปกลับมาขึ้นขึ้นลงลง นะ มันจึงไม่ต้องแปลกใจว่า นะ บางทีบางครั้งทำไมเราก็ไม่ได้อะไรมาก นะ แต่มันเหนื่อยเหลือเกิน นะ ชีวิตมันเหนื่อย นะ ชีวิตมันเต็มไปด้วยปัญหา มีแต่ความรู้สึก นะ อยากที่จะพักผ่อน อยากที่จะออกไปจากสิ่งที่กำลังเจอ นะ เพราะว่าจิตใจมันโดนกระทำนะ มันโดนกระทำจากการกระทบสัมผัส อารมณ์ทั้งหลาย นะ แล้วมันก็มีปฏิกิริยาต่ออารมณ์เหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว นะ เพราะฉะนั้นที่เรามาสละเวลามาอยู่ตรงนี้นะ ก็เพื่อที่จะมาฝึกกัน นะ มาปฏิบัติ มาอยู่กับตัวเอง นะ ซึ่ง นะหลายคนส่วนใหญ่ก็ ปฏิบัติกันสม่ำเสมออยู่แล้ว นะ เราก็เห็นประจักษ์แจ้ง มีประสบการณ์กับตนเองอยู่แล้ว นะ ได้รับผลเป็นสิ่งที่ นะ เราได้มีประสบการณ์ด้วยตนเอง ถึงความสุข ความรู้สึกดีทั้งหลายที่เกิดขึ้น หลังจากจิตหยุดการส่งออกไปภายนอก แล้วก็อยู่กับตัวเองอย่างต่อเนื่องมากขึ้นมากขึ้นนะ ได้รับรางวัลนะได้รับความรู้สึก ปีติ อิ่มเต็มอยู่ภายในโดยที่ไม่ต้องไปวิ่งแสวงหาอาหารภายนอก ได้รับความสุข ความเบาสบายอันประณีตนะอันเกิดจาก จิตได้กลั่นความสุขเหล่านี้ขึ้นมาด้วยตนเอง นะหลายคนก็มีประสบการณ์แบบนี้มากบ้างน้อยบ้างเป็นลำดับลำดับไป นะก็มาปฏิบัติกันนะสำหรับบางคนก็อาจจะก้าวข้าม ไม่ใช่แค่ได้ความสงบเฉยๆ นะบางคนก็ เอาความสงบที่ได้รับมา จิตนิ่งสงบแล้วเนี่ย ก็นำความสงบนั้น ไปพัฒนา สิ่งที่เรียกว่าปัญญาต่อไป นะเป็นการเจริญวิปัสสนา นะซึ่งหลายคนก็ นะปฏิบัติอยู่แล้วนะเราก็ปฏิบัติกันต่อ นะมาใช้เวลาจากนี้ไปนะจนถึงเวลาสี่โมงเย็น อยู่กับจิตของตนเอง อยู่กับลมหายใจตามธรรมชาติ อยู่ด้วยจิตที่เป็นกลาง สบายสบายนะไม่ไม่เคร่งเครียดในการปฏิบัติ ไม่เอาจริงเอาจังจนกลายเป็นความคาดหวัง เป็นความรอคอยผลการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้น มีแต่การอยู่กับธรรมะที่อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจไปทีละขณะ ทีละขณะ ใครที่มีจิต ตั้งมั่นพอสมควรในระดับหนึ่ง ก็ให้สังเกต ความรู้สึกที่เกิดขึ้น นะเวทนาทั้งหลายที่เกิดขึ้นจริงๆและเราก็สังเกตเข้าไปนะสังเกตความไม่เที่ยง ความ เปลี่ยนแปลงของเขา ความดับสลายของเขา นะเพื่อที่เราจะได้เห็น มีประสบการณ์ด้วยจิตของเราเองว่า ความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันแบบนั้น นะมันเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เราเป็นเจ้าของทั้งนั้น ร่างกายนี้ก็ทำงานด้วยตัวเอง ความรู้สึกก็เกิดขึ้นมาเอง ความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาของมันเอง นะ มันไม่มีตัวเราที่แท้จริงเลย มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านั้นก็จะดับสลายลงไปเป็นธรรมดา นะ นี่แหละที่เราจะ มีประสบการณ์กับธรรมะเหล่านี้ด้วยตัวเราเอง นะฝึกปฏิบัติกันไปนะ รักษาอุเบกขาของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ